สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินข้าวกับน้องชาเย็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นยำมาม่าที่ผมทำเองนะฮะ ก็จะใส่หมูแดดเดียว ไส้กรอกนะครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยพวกผักชีต้นหอมนะฮะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ อันนี้ก็น้องชาเย็นนะฮะ อ้าว กินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากินเลยนะ นี่ หืม ตัวยำนะฮะ มีความเปรี้ยวนิดๆนะ แล้วกินกับพวกเครื่อง พวกมาม่า พวกหมูเนี่ยจะเข้ากันมากเลยนะครับ อี พี นี้ไม่มีคนแย่งกินเหมือน อี พี ที่ที่แล้วนะฮะ ที่ เอาชาเย็นมากินด้วยนะ แล้วเราลองมาชิม หมูแดดเดียวที่ผมทอดเองกันดีกว่าครับ นี่ หืม กรอบมากเลยนะ หืม มันจะเค็มๆหน่อยๆนะฮะ ต้องกินกับพวก ข้าวเหนียวนะฮะ ไม่ก็ข้าวครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบเค็มนะ แต่ผมชอบเค็มผมเลย กินได้ฮะ หืม ชอบมากเลยฮะ ผมก็ใส่พริกไปเม็ดนึงนะฮะ ผมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะ ผมก็ใส่พริกป่นไปนิดนึงด้วยนะ ผม น้องเชนอ่ะชอบกินมาม่านะแต่ว่า ตอนนี้บินมาแล้วนะฮะ เรียกอยู่นะฮะ เฮ้ยหยุดบ่นได้แล้ว มาลงมากินเปล่า ฮะ ใจเย็น ลงมากินเปล่า หืม พริกชอบมากนะฮะ เมื่อกี้ผมกัดโดนพริกนะ อันนี้ผมก็ใส่ ซีเล็คทูน่าสูตร After ยำไปด้วยนะครับ ก็จะมีทูน่าอยู่นิดหน่อยนะฮะ ไอ้เจ้าตัวซีเล็คทูน่าครับ มันจะมีความแบบ หวานหวานนะครับ แล้วก็กินกับหมูแดดเดียวเนี่ย มันจะมีความเค็มแล้วก็ตัดกัน ตัวน้ำยำเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวกลมกล่อมมากเลยนะฮะ เสียดายมากเลยนะ น้องชาเย็นไม่ลงมากินด้วยครับ บ่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมไปเอาน้องชาเย็นก่อน น้องชาเย็น เดี๋ยวให้น้องชาเย็นกินนะฮะ เอากินเลย เดี๋ยวน้องชาเย็นจะกินเองนะ กินไหม กินบ่ มาม่าของชอบหนูอะกินหมูนะฮะคือหมู อร่อยไหม อืมอืมเดี๋ยวผมเขี่ยมาให้น้องชาเย็นนะ นี่อ่ะอ่ะอ่ะเขี่ยกินเลยกินเลย อ่ะไปไปไปเส้นเส้นเส้น น้องชาเย็นกินหมูแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ น้องชาเย็นกินใหญ่นะ ชอบตรงที่หมูมันเกรียมๆนะ มันจะกรอบๆนะฮะ น้องชาเย็นจะกินเส้นนะเดี๋ยวผมเขี่ยให้น้องผม อืม กินใหญ่เลยนะฮะเนี่ยฮะ กินเส้นมาม่านะ ผมว่าที่น้องชอบกินเส้นมาม่าเพราะว่ามันน่าจะเหมือนหนอนนะ ก็ผมฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมให้น้องชาเย็น กินยำมาม่าอย่างอร่อยอร่อยก่อนนะครับ บ๊ายบาย